สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมคลิปนี้แพรอยู่โรงแรมเนาะ Lux Boutique Hotel อยู่แถวนนทบุรี อยู่นนท์น่ะจ้ะแถวท่าน้ำนนท์อะไรแถวแถวนี้เลยจ้ะ แพรก็มากรุงเทพเนาะแล้วแพรก็มาพักอยู่นี่แหละจ้ะเมื่อคืนนี้โรงแรมแพรก็ถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวค่อยดูท้ายๆคลิปเนาะ ก็นั่นแหละเป็นห้องแบบว่าก็ได้อยู่จ้ะ สวยงามจ้ะก็ ตอนแรกอะเมื่อวานอะแพรถ่ายตอนที่แพรเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเรียบร้อยทุกคนมันก็จะนู่นนี่นั่นอะไร ก็คือดีเลยเรียบร้อยสวยตอนนี้คือมันผ่านการใช้งานแล้วเนาะมันก็ยับยุยี่ของมันก็จะรกนิดนึงแต่เพราะว่าพนอนแพรถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อวานแล้วแล้วทีนี้น่ะ คลิปน่ะ มัน ไม่มีเสียง แพรก็เลยได้มาถ่ายตอนเช้าแพรจะตัดคลิปลงแพรก็เลยอ้าวคลิปไม่มีเสียงแพรก็เลยได้มาถ่ายใหม่ให้ทุกคนดูนี่แหละจ้ะ นี่ ก็นั่นแหละอันนี้ห้องนี่เป็นราคา 1,125 บาทนั่นแหละแบบมันลดเนาะปกติมันอยู่ 1,500 จ้ะแต่แพรจองใน booking.com มันก็เลยลดราคาลงหน่อยนึง นั่นแหละทุกคน เสียดายเมื่อวานนี่แบบไอ้นี่เลยถ่ายโรงแรมก็อยู่ที่ถนนมีเซเว่นอะไรดีคือครบหมดทุกอย่าง ก็ใช้ได้แหละทุกคนสำหรับคนที่อยากมาแถวนี้เนาะ Lux Boutique Hotel ห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์ให้จะนู่นนี่นั่นให้ทุกอย่างแล้วก็ ทั่วไปจ้ะ ถามว่า แบบเป็นแต่มันเขาเรียกว่าอะไรในรีวิวคือรีวิวมันดีมากรีวิวก็คือโรงแรมเงียบสะอาดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะรีวิวดีใครเนี่ย ใครอยากจองก็ลองไป search หาดูเด้อถ้าจองใน booking.com นะทุกคน แต่ในรีวิวมันคือโรงแรมประมาณ4ดาวแหละแต่ราคามันก็ไม่ได้แรงมากไง สำหรับแพร นอนคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ทุกคนก็รู้ว่าแพรมากรุงเทพเนาะแล้วก็ ตอนแรก จะว่าจะมานอน2คืนแต่พอดีเมื่อวานแพรออกแต่เช้าแพรก็เลย เป็นนั้นว่าแพรได้มานอนแค่คืนเดียวจ้ะประหยัดค่าโรงแรมไปอีกคืนนึงจ้ะเปลือง ก็นั่นแหละก็เลยเลือกโรงแรมนี่เพราะว่ามันใกล้ที่เราจะไปทำธุระด้วยอะไรเงี้ยจ้ะซึ่งก็ใช้ได้จ้ะ ใช้ได้เลย แอร์เย็น แอร์เย็นเงียบดีจ้ะแล้วก็คือ สำหรับนอนเนาะ มาก็จะเป็น บรรยากาศตอนเช้านะโรงแรมจะมีตลาดเล็กๆทุกคนอยู่หน้าโรงแรม ก็จะเป็น อีกตึกหนึ่งฝั่งนู้นเนาะ นี่จ้ะ โรงแรม Lux Boutique Hotel นะ อยู่ที่ถนนใหญ่เลยอ่ะติดเซเว่นสะดวกสบายจ้ะทุกคน คุณชายลงไปซื้อโน่นรถไปวะ คุณชายลงไปซื้อของลงไปกินอาหารเช้าน่ะ มาหาใครคะ
พนมประสงค์ค่ะ
<laughs> ไปส่งคุณแม่เหรอคะ ทุกคนพอจะรีวิวโรงแรมจ้ะ Lux Boutique Hotel นี่ อยู่ชั้น5นะ เข้ามาห้องก็จะรกนิดนึงนะเพราะว่ามันผ่านการใช้งานไปแล้วแพรไอ้นี่เมื่อคืนแพรอัดเมื่อวานแล้วแต่ว่ามันไม่มีเสียงแพรก็เลยต้องมาอัดใหม่จ้ะทุกคน นี่ก็จะเป็นภายในห้องนะจ๊ะคุณชายจะออกไปทีละ ตรึนห้องก็จะนี่แหละจ้ะ ห้องน้ำ นี่ห้องอาบน้ำ ก็จะมี ซื้อ ราคาเนาะ นี่จ้ะ อุปกรณ์ ก็จะมีตู้มีเนี่ยตุ๊ดๆเนี่ยจะให้ เตียงนอนหลับสบายไหมคุณ ก็จะประมาณนี้จ้ะ
เตียงดูดวิญญาณ
ฮะ
เตียงดูดวิญญาณ
เตียงดูดวิญญาณดูดคุณสามีฉันหายไปเลย เมื่อคืนนี้ <coughs> ก็ถือว่าใช้ได้แต่สะอาดสะอ้านสวย
ข้างล่างมีตลาด
ข้างล่างมีตลาดเขาเห็นแล้ว
ตลาด
นี่
เขาเรียกอะไรตลาด
ตลาดเช้าเหรอ
คนเดิน
Morning Market นี่จ้ะ
เอาของมาวางขายข้างหน้า
ตอนเข้ามามันก็สวยเลยแหละทุกคน มาถึงมันก็ดูดวิญญาณฉันเรียบร้อยจ้ะทุกคน ขออนุญาต นี่ให้ดู Lux Boutique Hotel พนักงานน่ารักเรียบร้อยดูแลดีจ้ะ ก็จะประมาณนั้น ในห้องก็จะ มีทั่วไปจ้ะไม่ได้ อะไรมากมายหรูหราอะไรมากมายเป็นโรงแรมในเมืองเนาะในกรุงเทพเนาะไม่ได้กรุงเทพอยู่นวลจ้ะทุกคน เป็นโรงแรมที่ เรียกว่าหาง่าย อยู่ที่ถนนใหญ่จ้ะ ตอนเช้าก็จะมีตะลงตลาด มีเซเว่น มีอะไรให้ไอ้นี่ แต่จริงๆแล้วเราต้องไป ออกไปทำธุระกันแต่เช้าแหละ แต่ว่าแพรให้คุณชายไปคนเดียวจ้ะ เพราะว่าแพรจะนอนรออยู่โรงแรม แล้วเดี๋ยวเที่ยงเช็คเอาท์ใช่ไหม เดี๋ยวก็รอดูว่า นางจะเสร็จธุระไหม นางไปธุระอยู่ที่ดินเนาะ กรมที่ดิน อย่างที่รู้กันแหละว่าช่วงนี้เราเป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไร เคลียร์หนี้เคลียร์สินจ้ะ หมายถึงว่าหนี้ official ต่างๆ จะมาว่า โอ้ย มึงรวยคักขนาดเลยเนาะแพรเนาะ ใช้หนี้ใช้สิน ไม่ใช่ดอกจ้ะ มันก็มีเหตุผลของมัน ก็คือเราจะไอ้นี่บ้านใหม่ใช่ไหมล่ะ มันก็เลยจะต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สิน แล้วไม่เกี่ยวกับฉันด้วยจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเงินสามีจ้ะ ไม่เกี่ยวกับเงินฉัน หนี้สินฉันก็คือหนี้สินฉันจ้ะ หนี้สินผัวก็คือหนี้สินผัว ยังเป็นหนี้สินก่อนสมรส ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เนาะ เรายังไม่ได้รวมหนี้กันนะ หนี้ใครหนี้มันไปก่อนจ้ะ นั่น เดี๋ยวพูดเรื่องโรงแรมต่อ ก็นั่นแหละ สำหรับใครที่อยากมา อยากลองมาอยู่ อยากลองมาพักอะไร ก็น่า ก็ลองมาได้จ้ะ เสิร์ชในนี่ booking.com Agoda อะไรก็น่าจะขึ้นอยู่ทุกคน นั่นแหละ โอ้ย แพรเสียดายคลิปเมื่อวาน ก็เลยมาเป็นคลิปนี้แทนให้ก็แล้วกันเนาะทุกคน นั่นแหละ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แพรวาดังเด้อจ้ะ ติดตามดูคลิปแพรวากดไลค์กดติดตามให้แพร แบบเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าจ้ะ สำหรับการติดตามนู่นนี่นั่น ถามหาคุณชาย คุณชายลงไปกินอาหารเช้าแล้วจ้ะ แล้วก็นางก็จะออกไปธุระเนาะ ก็น่าจะเจอนางอีกทีน่าจะเป็นตอนเที่ยงๆ จ้ะ แพรก็จะนอนรอ ตอนนี้เป็นเวลายังไม่ 7 โมงเลยนะ แต่แพรตื่นส่งนางไปทำธุระจ้ะ นางก็ตื่นแต่เช้าไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยว่ากันจ้ะ นางไป